คน TO BE ต้องอดทน10ล้อชนต้องไม่ตายครับ ผมบอลพัฒพลากรแก้วทองครับ ทำ TO BE อะครับใครบอกไม่เหนื่อยไม่จริงครับแต่ว่ามันเป็นเหนื่อยที่มีความสุขครับ ผมอะครับเรียนจบทางด้านบริหารธุรกิจสาขาสารสนเทศครับแต่ว่าที่เรียนเป็นแขนงเกี่ยวกับพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นเขียนโปรแกรมซะส่วนใหญ่เขียนเว็บไซต์อะไรเงี้ยครับงานก็ยุ่งครับก็จะติดต่อกับ user เป็นหลักครับ user ในองค์กรก็จะมีปัญหาประปรายอะไรเงี้ยครับเราต้องทำงานให้ทันSLA ที่บริษัทเขาวางไว้อะไรเงี้ยครับ ชีวิตวัยเด็กเหรอครับผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับแล้วก็เกเรเขาพูดอย่างนี้แต่ว่าการเรียนก็ไม่ได้แย่ครับอยู่ระดับกลางๆก็เป็นเด็กติดเล่นเกเรชอบ เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับคือเริ่มเกเรตอนตั้งแต่เริ่มม.1 ครับแบบเฮลเฮลเลยแก๊งตัวจี๊ดของห้องอะไรอย่างเงี้ยครับชอบโดดเรียนไม่ค่อยเข้าเรียนครับ เริ่มต้นการเข้า TO BE อะครับตอนแรกรู้จักจากตอนเรียนมัธยมแล้วช่วงมัธยมปีที่3อะครับก็เรียนเรียนโดดๆเล่นเล่นโดดๆอะไรอย่างเงี้ยครับวันหนึ่งไปพบกับครูเปรมครับอาจารย์ฉลบชลัยครับเขาก็มาเชิญชวนกำลังหาเด็กฟอร์มทีมเขาเพิ่งเริ่มทำ TO BE เลยตอนนั้นเขาก็เลยอยากให้เราไปนำเสนอในช่วงแรกๆอะครับช่วงที่นำเสนอผลงานครั้งแรกอะครับก็ทำได้แต่ก็ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันหนึ่งที่แบบว่าครั้งที่สองบอกป้าครับบอกป้าหม่อมครับหม่อมหลวงยุวดีว่าอยากให้แยกมีแบบของอาชีวะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับปีต่อไปมันก็เลยแยกมี section ของชมรมของอาชีวศึกษาขึ้นมาแล้วก็พอเป็นปีตัดไปที่ผมไปประกวดผมก็ได้ รับรางวัลจากปกติที่ผมไม่เคยแบบได้รางวัลอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่เคยทำกิจกรรมและได้อะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยครับ TO BE นี่แหละครับทำให้ผมมีรางวัลอะไรสักอย่างในชีวิตมันก็เลยรู้สึกว่ารักโครงการนี้ไปโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ คือตอนที่ผมใกล้จะจบปวส.2 มันก็จะมีกิจกรรมนี่แหละครับ To be number one Camp ครับเขาก็เลยส่งให้ผมมาเข้าร่วมกิจกรรม To be number one Camp ในแคมป์ที่5ครับผมก็ได้มาเข้าแคมป์แล้วมันก็รู้สึกว่าแคมป์นี้มันมีอะไรที่แบบที่เราชอบที่เราอยากทำที่เด็ก พังงาคนหนึ่งไม่เคยได้ทำมีการเรียนร้องเรียนเต้นที่สำคัญคือเอาเด็กจาก77จังหวัดมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็มีเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่มันก็เป็นเด็กกิจกรรมหมดอะไรเงี้ยพอมาอยู่แล้วมันก็ยิ่งสนุกกันเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยครับพอจบแคมป์ไปผมก็เลยคิดว่า ผมไม่อยากเป็นพี่เลี้ยงเพราะผมมีความรู้สึกว่าผมน่าจะทำได้ในสิ่งนี้คือจนมาถึง To be number one แคมป์รุ่นที่10ประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงพิเศษครับผมก็เลยลองสมัครดูครับแล้วอยู่ดีๆผมก็ได้ ก็เลยได้เป็นพี่เลี้ยงแคมป์ตั้งแต่แคมป์10จนเนี้ยปัจจุบันจนถึง28แล้ว มันก็เลยไม่ขาดสักแคมป์เลยครับก็18แคมป์แล้วครับ มันมีความสุขเวลาที่ได้เห็นน้องๆแบบมีความสุขไปด้วยกิจกรรมต่างๆหรือว่าเวลามาเป็นพี่เลี้ยงอะผมก็ไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้งการมาเจอเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันฮีล ตัวเองได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป้าหมายของผมอะครับคือผมอยากให้น้องๆ TO BE NUMBER ONE ทุกๆแคมป์อะครับประสบความสำเร็จหลังจากจบแคมป์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็มีหลายๆคนนะครับที่จบออกไปแล้วก็ประสบความสำเร็จ ผมต้องขอบคุณ องค์ประธานนะครับของโครงการ To Be Number One ครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะครับที่ประทานโครงการดีๆแบบนี้ให้กับ เยาวชนไทยนะครับเหมือนโครงการ To Be Number One เป็นจิตยึดเหนี่ยวให้เยาวชน ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้ทำที่สิ่งที่ตัวเองรักทำให้เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ทำ To Be อะครับใครบอกไม่เหนื่อยไม่จริงครับเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆมันเหนื่อยมากครับการทำ To Be อะครับแต่ว่ามันเป็นเหนื่อยที่มีความสุขครับถึงมันจะเหนื่อยขนาดไหนอะครับคือคน To Be ก็คือสู้กันสุดๆจริงๆครับเพื่อโครงการนี้อะไรเงี้ยครับเพราะเรามองเห็นถึงผลประโยชน์แก่เยาวชน ของไทยครับ